<coughs> ในโลกแห่งเกม MOBA เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มึงในโลกแห่งเกม MOBA อีกแล้วเหรอในโลกแห่ง rov นั้นก็มีผู้คนหลากหลาย เชื้อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และในวันนี้เราก็อยู่กับตัวละครตัวหนึ่งที่ฮอตฮิตมากๆ แล้วก็โดนแบนเรียกได้ว่าไม่มีใครฮิตเท่าเขาอีกแล้วในชั่วโมงนี้ แต่เนื่องจากที่กล่าวไปในข้างต้นว่าในเกม rov นั้นมีหลายเชื้อชาติชนชาติ วันนี้ก็เลยมาขอนำเสนอ rov อีสานอีกแล้ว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 และคำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบที่เป็นภาษาอีสาน ใครฟังแล้วไม่เข้าใจก็ดีไป ส่วนใครฟังแล้วเข้าใจก็ฝากแปลด้วย ไปรับชมกันเลยดีกว่า
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น rov Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ ดอท in ดอท th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
โอ้มีลิงว่ะเพื่อนแม่งดาวกูเจ็ดแปดดาวแปดดาวเสียเบิดเสียหมดโซเล่ละ
โอ
เจ็ดแม่งการชิบหาย
้ยเปิดเบิ่งเจ้าของเล่นแม่ตายสิบกว่าโตสามกว่าโตเด้อ
เว้ย
หาไม่หาไม่
นี่มาจัง
ว่า
แม่ไม่ได้เดี๋ยววีเอาลิง แม่งบ่ลิงกับสาวตายกูจำมันไว้
โอ้ย คำเบา
นี่เดี๋ยวมึงเจอ ตั้งอยู่หม้องเดียววะก็ยังไงบ่เนี่ย เกือบแว่นบ่
Can be more intoxicating than any spirit.
มาอยู่เพิ่นมาอยู่มาอยู่มา
เอวสู้ลงเอวสู้ลง เห็นปะ
เห็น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  เฮ้ยระวังเพิ่นระวัง
ดีซูมโอ้โห
แม่งคือแฮงเด้อวะ
เมาคลิปก่อนเมาคลิปกลางน้ำมูกัน
แฮงชิบหายนะ
ก็ปกติมันนะเอวสุ
แม่นบ่
เออแห้งสิละ
แม่งโดนมึงเกือบตายเมื่อกี้นะ โอ้บ่ทันหรอก เย็ดเคกลางกูอีกบ่เนี่ย
มันเห็นมันเห็นกับดักมันนี่เห็นบ่นี่
นั้นอยู่สี่แท้ ไปเพื่อนเอ้ยกลับไป
ซาตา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  โอ้ยเหี้ยกล้องชิบหายเลย ก่อนมาก่อนมาก่อน
มังกรในเส้น ระวัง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  สวย
แล้วตายอยู่ใส่
เอาเอาเอาแหละ
เฮ้ยเอา
เจ็ดเค ไม่นี่
ปาดโถ
ทุล่ะ
หายสอง
โอ้โห
เอาชิบหายแล้วเมียแครี่กู
ระวังลิงระวังลิง เจ็ดเคไม่นี่วะ กลัวมึงเมา เอ้ยมาลิงอยู่กลางนี้อยู่กลาง กลางไปกลางไปเมียนตีแล้วเมียนตีแล้ว เอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะ
ระวังลิงเด้อ
บอลลิงอยู่กลาง
ยังพาเล่นกลางสุริ ตะไล
นี่นี่มาจับมันไหม งัดสองโอ้แมงเทียเดียว
สวย
ฟิกเกอร์ใส่เอ้ยมันบินโรเดซาตานะ
นี่เอาเนาะเบิดแล้วเบิดแล้วซาตาเบิดแล้ว
มันบินโรเดยิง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 
ทันมาดิทันมาดิไอ้เหี้ยแค่เหี้ยแค่มึงติดมึงติดกู ทันมาทันมา
สวยงาม
เย็ดเคเลยเอ้ยลิงมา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  ระวังลิงระวังลิง
ฟาร์มไปเบียร์ฟาร์มฟาร์มฟาร์มกันได้อยู่
เดี๋ยวมาบนเลยเดี๋ยวมาบนเลยผมกลับมาก็เอ้ยเย็ดแค่จับบ่จับบ่ทันมึง
รู้สึกกูจะเกิดห้าขวบเลย โอ้โซเล่แจกแล้ว
อ๋อมาตอนไหนวะเอ้ยลิงโลลิงโล แม่งจับมาอยู่ว่ะ โอ้ยเก่งหนูว่ะออกของอย่างหัวหนู ได้อะสวย ลิงโล
มาก่อนหน่อยมาก่อนหน่อยตังมาก่อนหน่อย
เห็นอยู่เห็นอยู่
มีตัวตัดเลือดบ่นี่ออกตัดเลือดกันเลย
เฮ้ย
เอ้าชิบหาย
อ้อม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  ทั้งนี้ทั้งนี้
เฮ้ยมันโยกมันโยกว่ะ
โอ้ลิงไปลิงไปบนน่ะระวังลิงระวังลิง แม่งแข็งชิบหายว่ะลิงแม่
เกือบแตก
ระวังเด้อระวังเด้อลิงอ่ะ ลิงขึ้นบนเนาะอยู่บับแดงอ่ะ
ล่างกูแหกวะนี่
เฮ้ยเพื่อนมาอยู่นี่
เฮ้ยระวังระวังลิง
กูตอดเลือดมันซื้อๆถอยถอยถอย
มาแล้วมันมามันมาแล้วมันมาแล้ว เปิดตา กูจะจับแม่งอยู่เลย
นี่เอาแม่
โยนเกม
มันอยู่เลยมันอยู่เลย โอ้จับได้จับได้ซาตาไป โอ้โดนโดนโดนซาตาโดนซาตาโดนไอ้ เที่ยวว่ะมึง ฮะ ฮะ เกี่ยวมันมองเกี่ยวมันมอง
เดี๋ยวสู้อยู่เนี่ยอยู่ทั้งใส่เนี่ย
แม่นวะ
เออ
เฮ้ยแม่
โอ้ชิบหายแล้วกิ้งพิธีพิษเปลี่ยน โอ
จับบ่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 ยิงสลิมยิงเออสวย
้ โอ้โหเต็มเต็มเลยแมงเอ้ยมาแมงเอ้ย
เอาดีวะดีวะ กลับไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลย
ไปเฝ้าเพื่อนกูพลาดกูพลาดกูพลาด
บ่บ่นะ
มันถอยมันถอย
เอ้ยบ่ไปบ่ไปกันกลับมา กลับมากลับมา
เกิดเกิดแล้ว
โอ้คือว่าว่าปะตุกที
เลียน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 
จับให้สลิมได้เมื่อกี้ ยังเด็ดได้วะ ระวังระวังบนนะระวังบน
ได้ล่างได้ล่าง
สวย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 ตีน
สวยงาม
เอ้ยสลิมระวัง
ระวังลิงระวังลิงระวังลิงเช่น
มาอะไรมาอะไรมา
มา
ตาตาอะไรมา
มีจับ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 เดี๋ยวมีจับมีจับ
ไล่ซาตาเนี่ย
มาเลยมาเลยมาเลยมาอยู่มาอยู่
มึงเรียนตัวเอง
อุ้ยกลางวงโอ้ยเอ้ยมันดอกมืดมันดอกมืด
จะมาวะ ฮะ
มันดอกมืดดอกมืด
สวยเพื่อนสวย
จะมานวะ
ลิงอยู่เนี่ยอยู่กลาง
ไอ้เหี้ย เอ้ยกูจับเฮ้โอ้เสร็จแล้วกู
โอสลีมเรียบร้อยแล้วเนาะ
ระวังลิงระวังลิง แตกครับแตก
มาดูสลีมเอาลิงเนาะเอาลิงเนาะ
อินผิด มีจับเอามีจับเอามีจับ
มันไปฟาร์มแล้วไปบัฟฟ้าแล้ว
คลิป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 ล้างคลิปล้าง คือกลางแม่คือกลางแม่ไปไปไป มีจับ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 
จับมารถเนี่ย
หืม
สวย ไหนมันอยู่ไหน
ไปแล้ว
ไล่เพื่อนไล่ไล่ไล่
จับพอเล่นจับพอเล่น เฮ้ยแท่งฟอดเคลียร์ไหม
จับแล้วจับแล้วจับ เย็ดเคเออนั่นละไปยองมาสู่ตายแล้วกู
ดัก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 ใส่กูเนี่ย
ตายแล้ว บไดิลุม สลิมสลิมไปดิสลิม เออเอาล้างในสิ
ยิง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 
ล้างใน ยิงเลยยิงเลย
ยิงเพื่อน
ไปเลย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  ระวังลิงนะสลิมกลางไปกลางไปกลางไปเต้นโอ้สิอืมลิงอยู่ล่างวะ
ปล่อยเลยวะจังปล่อยเลยวะ
มันนี่มันนี่ มันใส่บักลิงวะ
ปล่อยล้างเด้อ
มันใส่บักลิงวะเอา
เอาเลย
เอามาซี่เอามาซี่เอามาซี่
วันนี้เอาวันนี้มันนี่ มาเร็วมาเร็วไปแล้วสปินไปแล้วสปินไปแล้ว
มาหลอดมาหลอดดอกมาหลอด
ตายมึง
มึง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 
เฮ้ยระวังปาดระวังมันปาด
มึงมันใส่มึงไงครับ มันใส่มึงไงรอบแล้วดอก ไปวะ จบล่างนี้จบล่างนี้
อ้าว
สวยงาม
<laughs>
เย็นเช่ ไปดิไปดิ มันใส่มึงไงเราบักลิง
กลางให้กูกลางให้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเขาเขาเขา
ไปฮอตในทอนละมันเกิดละ
มีจับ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 
เบียร์เบียร์ ดันกลางไปเลยเบียร์ดันกลางไปเลย
เออมาอยู่เพื่อน
ดันกลางมาดันกลางมาดันกลางมา
มันมาอยู่แล้วมันเกิดอยู่แล้ว
มีจับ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  เส้นระวังระวังเส้นระวัง มีจับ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  กูมีจับกูมีจับ
เฮ้ยดักลิง
เฮ้ยมามาปิดลิงปิดลิงปิดลิง
เอาเจ๊เชี่ยแม่งโอ้ไปไปกู
There were only bad soldiers.
ยินหาแม่งอยู่นี่
ตายได้ป่ะน่ะ
มาดิมาดิ
ตายแล้ว
มาดิสลามมาสลามมาจับมาจับมาจับมา
อ้า แตกตาตา
อ้าวอ้าวดอกอีดอกมึงเจ็ดดิ
ไม้หยางไม้หยางตาตาไม้หยาง
มึงเจ็ดดิ ก็ไม่ค่ะก็ไม่ค่ะเปรี้ยวเหรอตัว มีจับนะเฮ้ยมีจับมีจับ มีจับอ่ะมีจับอ่ะมีจับอ่ะหนึ่งวิหนึ่งวิ
มันสีโดดแล้วมันสีโดด
ระวังระวังระวัง จับแล้วจับแล้ว
ตาย
โอ้
ก็มาดีครับก็มาดีครับ
ย
เอียดเค มาเองมาเองมาเลยเอาลิงบ่ลิงบ่ แปดวิแปดวิเจ็ดวิเจ็ดวิ
เอากูตายสัตว์
โอ้วิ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 
กูตายกูตายยาตายสัตว์เอ้ย
คุณนี้คุณนี้ เอานี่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 
แม่งเอ้ย เขาไปฆ่าขวด
ตายวะ จับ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 
จับมาหลอกมานะจ้าจะตาย ถอยถอยถอยพอไหว
ถอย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 
ลองรีมูลองรีมู
ตายวะทอโอเคโอเคโอเค
ถอยถอยถอย ตายกูตายขึ้นกูตาย
เฮ้ย แม่งเอ้ยไปแล้ว
ไหนอะไร
เออเดี๋ยวกูเกิดเอาไปเอามังกรเลยตีมังกรเลยตีมังกรเลย
ว่าจริงกันได้เอ้ยดาเกิดดาเกิด
เดี๋ยวกูฟาร์มปลาฟ้ากัน
เดี๋ยวกูกูแม่งโกงของแทงแม่งเลยอย่าเปรียวลิงอย่าเปรียว เปรียวเหรอเฮ้เลยลอง
เออลิงอยู่นั่นลิงอยู่นั่น
ลองลิง เซมเซมลองลิง กลัวมึงก่อนหน่อยวะ
กูตีดักกูตีดักแล้วกูตีดักแล้ว
เปิดได้เพื่อนเปิดได้
Walking right into it. Those who walk
ผู้เดียวผู้เดียวได้ผู้เดียวผู้เดียวไว้ผู้เดียวไว้ผู้เดียวไว้
How ironic.
ไว้อยู่เตะ
ไว้ไว้ไว้
โอ้ได้เซวะดูเลือดดูเลือดดูเลือด
เอาไว้นี่เซมก็ไว้ก่อนมือ
ไว้กลางนี่ละ
ไปไปไปกลางไงไปกลางไง
หาเลี้ยวมาไปหาเลี้ยวมา
แทงกูนะแทงกูนะแทงกูนะวีชาจับ
สตาร์สตาร์เนี่ย
ลิงดีวะลิงดีวะลิงมาลิงมาเย็นเจ๊
ดี ลิงกระแส
โอ้มันยองกูวะ เออนั่น ลิงก่อนนะ กู กูเอา
โอ้ย
เปิด ลิงอ่อน <laughs> เอาเครื่องตก
เอาหาย <laughs> ขาด้วยสู้ขาด้วยขามันขามันขามัน
เออเออ
เฮ้ยเอาเจ้าเสียบอกเออ
เออ
เอ
เออ
อมาดิมาดิโอ้ โอ้เลิกงานแล้วไอ้สัตว์
ด่าแม่งเลยกู แม่งเล้งเซกูเว้ย
เรียนเมทแล้วบอกโอ้ยไม่เรื่องธรรมดาเลย โอ้ยเสียดาวแมงสัตว์ ก็เหล่เขาเสียดาวแมงขัด บอก บอกพวกเก่งบอกก่อนนะ
มึงอะไรนอนนอน
ป๊อดเจ็ดดาวหรือสามดาวอ่ะโซเล่
เก็บไม่ตัว
อ่ะ เอองั้นเราเพื่อนเรียกก่อน
โอเคโอเค
เออเออ